สวัสดีครับ <laughs> ให้มันดู <laughs> อันนี้เป็นเต่าครับ <laughs> เอาจะไปไหน ไหนๆเอ็นเต่าดีๆหน่อยเอ็นเต่าดีๆหน่อย มีตาด้วยนะ น่ารักมาก อ่ะ ให้ค่าความน่ารัก <laughs> อ่ะ ตอนนี้เต่ากำลังกินผักบุ้งอยู่ครับ เอา ดูกระดองตุงๆไงไม่รู้เนาะ มันตุงจังเนี่ยกระดอง <laughs> มันตุงยัง <laughs> อ่ะนั่งดีๆครับเต่า โอเค ผักบุ้งนี้สีแปลกๆเนาะ แล้วก็หายวับหายวับเลยนะผักบุ้งเนี่ย เอามีติดคอติดคอ <laughs> ตอนนี้ผักบุ้งเยอะเลยครับ เต่ากำลังหิวมากเลย อ่ะ โอ๊ย อ่ะจัดไป หมดหายวับหายวับเลยนะเนี่ย ป้อนเท่าไหร่ก็ไม่พอนะเนี่ยผักบุ้งเนี่ย ชิ้นนี้แข็ง อ่ะ โอ้ย น้ำลายเต่านี่เยอะมาก <laughs> ชิ้นสุดท้ายนะครับ ไปหาลอยคอในน้ำไป ไปลอยคอในน้ำไป หมดแล้วครับ ผักบุ้งหมดแล้วครับ <laughs> เต่าจะปีนเหรอ เต่าปีนมาทำอะไร <laughs> อันนี้มันเต่าอ้วนละ เต่าปีนไปหาอาหารแล้วครับ ดูดู เดี๋ยวตก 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 อ้วน เดี๋ยวตก เดี๋ยวตก <laughs> เต่าชูคออยู่ครับตอนนี้ ดูดู โอเคครับผมขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ที่ด้วยนะครับผม ทีไปก่อนแล้วครับผม เดินโซซัสโซเซแล้วดูนะ โอเคครับผม ที่ไปก่อนแล้วครับ เหมือนง่วงละ เต่าง่วงละ เต่าง่วงนอนละ